LuiTookRai ไปทุกสวนช่วงนี้ เรามาศึกษาเทคนิคการปรับสูตร และรายละเอียดการใช้ปุ๋ย Giffarine เพื่อเพิ่มผลผลิตของหอมแบ่ง กูรูผู้รู้ทุกเรื่องของเราก็นี่เลยครับ ดรนารีสุทธปรีดา
ช่วงนี้เรามาเจาะลึกถึงผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรกันนะคะ คือเมกะซิงค์เมกะซิงค์นี่คือสังกะสีค่ะ สังกะสีคีเลต สังกะสีเป็นธาตุที่พืชต้องใช้ในปริมาณที่ไม่มาก นิดเดียวจริงๆนะคะ เราถึงอยู่ในรูปของคีเลต ซึ่งคีเลตจะเป็นตัวที่ซึมเข้าใบได้ดีนะคะ แล้วคีเลตสังเกตง่ายๆค่ะ เปอร์เซ็นต์ไม่สูง ความเข้มข้นไม่สูง แล้วก็อัตราการใช้ก็ไม่มากด้วยนะคะ สังกะสีมีหน้าที่อะไรนะคะ เราจะพูดถึงสังกะสี สังกะสีมีหน้าที่สำคัญสำคัญง่ายๆ เอาจุดเด่นๆเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้พืชทุกๆชนิด สร้างฮอร์โมนด้วยตัวของเขาเอง เขาต้องการฮอร์โมนประเภทไหน จะเป็นจิบเบอเรลลินออกซินตัวไหน เขาสามารถสร้างกันเองในปริมาณที่พืชต้องใช้นะคะ เราจำเป็นจะฉีดสังกะสีเป็นระยะระยะ ตรงนี้อาการที่จะเห็นคือมันจะทำให้พุ่งยอด พุ่งช่อออกมานะคะ เพื่อที่ ขยายผลต่างๆ ตามระยะการเจริญเติบโตของพืช ถ้าเราต้องการให้มันพุ่งยอดในระยะที่เป็นเถาเลื้อยก็สังกะสีก็จะสร้างฮอร์โมนทำให้พุ่งยอดออกมานะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นระยะระยะค่ะ อีกอันนึงนะคะ สังกะสีเป็นตัวที่ช่วยลดการเกิดโรคที่เกิดมากที่สุดในพืชตระกูลส้มคือโรคใบแก้วนะคะ โรคใบแก้วเนี่ยจะเป็นโรคที่ใบออกมาใบใหญ่ แต่ว่ามีส่วนที่เหลืองปนเขียวเกิดขึ้นในยอดอ่อนนะคะ อันนี้คนที่ปลูกส้มจะรู้ดีนะคะว่าโรคใบแก้วมักจะมีเสมอ และสังกะสีจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการลดการเกิดโรคใบแก้วได้ อัตราการใช้ของเมกะซิงค์หรือสังกะสีตัวนี้ เราจะใช้เพียง ห้า กรัม ห้า กรัมนะคะ ห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเท่านั้น ไม่มีการเพิ่ม ไม่มีการลดค่ะ ห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ช่วงนี้เรามาเจาะลึกถึงผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของ Giffarine เนี่ย เราจะเกริ่นเลยว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทางใบ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีสารจับใบ หรือเขาเรียกว่าสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ สารเสริมประสิทธิภาพของ Giffarine เราจะมีอยู่สองตัวด้วยกัน ใช้ชื่อการค้าว่าเกรดกรีนกับเกรดกรีนพลัสนะคะ เกรดกรีนกับเกรดกรีนพลัสเนี่ยเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่เรา นำเอาสารลดแรงตึงผิวของน้ำสามชนิดมารวมกัน คือ สารตัวที่หนึ่งช่วยในการที่จะทำให้เปียกใบได้ดี ตัวที่สองคือพาซึมเข้าใบได้ดี และตัวที่สามคือทำให้ผิวหน้าของใบนะแห้งได้เร็ว ลดการชะล้างของฝนนะคะ เกรดกรีนกับเกรดกรีนพลัสมีคุณสมบัติเหมือนกันนะคะ คือเป็นสารที่เปียกใบซึมเข้าใบได้ดี ติดใบได้ดี เกรดกรีนมีความเข้มข้น แปดสิบ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกรดกรีนพลัสมีความเข้มข้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกรดกรีนก็จะอัตราการใช้ที่จะไม่สูงมากนัก เกรดกรีนนี้จะใช้ สามซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือไม่ก็ ยี่สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร คือ หนึ่ง ฝานี้นะคะ ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ส่วนเกรดกรีนพลัสเข้มข้นลดลง จะใช้ ห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ สอง ฝากระป๋องนี้คือ ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ ต่อไปเป็นสูตรเสมอนะคะ สูตร สิบห้า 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 ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ไนโตรเจน เท่ากันหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือบำรุงทุกส่วนของลำต้น ที่จะใช้มากที่สุดในพืชทั่วๆไป ก็คือเราจะใช้ในช่วงที่เปลี่ยนจากใบเพสลาดเป็นใบแก่ นะคะ เพื่อให้แก่ใบแก่เร็วขึ้น แล้วก็จะช่วยบำรุงขณะที่ติดผลเล็กๆค่ะ อย่างเช่นลำไยติดผลเล็กๆ ตัวนี้จะบำรุงทุกส่วนของลำต้นนะคะ พวกไม้ผลพืชผักใช้ได้ พืชผักจะแนะนำอีกอันหนึ่งในระยะที่ฝนชุก หรือในระยะที่โรคระบาด เราจะไม่ใช้ สามสิบ สิบ สิบ เราจะหันมาใช้ สิบห้า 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 แทน เพื่อที่จะลดการระบาดของโรค ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้บำรุงได้ทุกส่วน สมมุติว่าท่านนึกอะไรไม่ออก ท่านใช้สูตรนี้ได้เสมอ เพราะว่าไม่ได้ไประงับหรือไปติดที่ตรงไหน บำรุงทุกส่วนของลำต้น อัตราการใช้ก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะคะกับทุกๆสูตร คือเราจะใช้ ห้าสิบ กรัมถึง หนึ่งร้อย กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือพูดง่ายๆ ครึ่งกิโลถึง หนึ่ง กิโลต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
ฟังกันมาตั้งนานตั้งแต่ต้นจนจบก็คงทราบกันแล้วนะครับว่าจะปลูกหอมแบ่งกันอย่างไร จึงจะได้ผลผลิตที่ดี และขยายงานแบบไหน จึงจะได้ทั้งยอดได้ทั้งคน กลับบ้านไปเย็นนี้ก็วางแผนขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์การเกษตรได้เลยนะครับ